สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ของวันจันทร์เนาะ วันนี้วันจันทร์ที่สดชื่นพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งบักถั่วพุ่มเด้อพี่น้อง ถั่วฝักยาวที่ไม่มีค้างนะคะ ถั่วพุ่มนั่นแหละพี่น้อง ถั่วบ่มีค้างเนาะ ออกหน่วยหลายหลาย ดกดกพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่ได้เว้าเล่นเว้าหัวเด้ พุ้น แต่ว่าก็สิมีมดเด้อพี่น้องเด้อ มีมดมากินน้ำเลี้ยงเพิ่นตรงนี้เนี่ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ดกไม่ดกดูเอาเองเด้อ พุ้นน่ะ ดกบ่ดกก็ให้พี่น้องเบิ่งเอา มื้อนี้ เช้ามื้อนี้บ่ค่อยลมเด้อพี่น้อง ที่อุบลราชธานีลมลดลงแล้วนะคะ มื้อวานนี้ลมคักคัก นี่สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นถั่วที่ไม่มีค้างเด้อ เหมาะแก่การปลูกนะ สำหรับผู้ใดที่ขี้คร้านหาเชือกหาค้างหาไม้เนาะ นี่ ง่ายๆ เลย มดหลายหลายพี่น้อง บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาเนาะ ก็มีมดแน่ ปลูกแบบธรรมชาตินะ นี่ สังเกตเบิ่งพี่น้อง สังเกตเบิ่งเลยพุ้น ดกหลาย ดกแฮงพี่น้อง ดกนี่ไม่ได้แปลว่าถอนทิ้งนะ ลูกดกนะพี่น้อง ลูกดกมาก เอ้า หักซ้ำ ดอกหักจ้อยพี่น้องเอ้ย ลูกดกมากเด้อพี่น้องพุ้นนะ หน่วยดกแฮง โอ้ย แต่ว่ามีมดเฮ็ดจั่งใดน้อ พุ้นนะ มีมดมากินเกสร น้ำเลี้ยงเกสรเด้อ เป็นถั่วฝักยาวที่ไม่มีค้าง ถั่วพุ่มนะ รสชาติก็คล้ายๆ ถั่วฝักยาวเฮานั่นแหละพี่น้อง ดกหน่วยหลาย พุ้นนะ ตาสะออนคือหยังนี่ พุ้น เป็นถั่วที่ไม่ต้องใช้ค้างนะคะ ไม่เปลืองพื้นที่ โอ้ย ต้นนี้เพิ่นล้มพี่น้อง นี่ พุ้นล่ะ อวยให้พี่น้องเบิ่งคักๆ เลยพุ้น ทางข้างนี่จะเป็นถั่วฝักยาวเด้อพี่น้อง เพราะว่าปลูกข้างกัน พุ้นเบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่แม่นเว้าเล่นเด้ ดกอีหลี เยอะมาก หน่วยดกคัก เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ สำหรับใครที่สนใจเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เนอะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ ติดต่อเข้ามา แอดไลน์เข้ามาก็ได้เด้อค่ะเด้อ แอดไลน์เข้ามาก็ได้ สำหรับใครที่สนใจเมล็ดพันธุ์ อยากได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกนะคะ ปลูกใส่กระถางก็ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ที่อยู่กระถางนี่ อันนี้คือปลูกลงดินเนาะ ปลูกลงดิน นี่ ลงดิน นี่แหละพี่น้อง หน่วยมัน พุ้นล่ะ ดกจริงๆ นะคะ เป็นถั่วไร้ค้าง ถั่วฝักยาวไร้ค้างนี่ หน่วยก็โอเคอยู่เด้ พุ้นนะ โอเคถึงโอเคมากแหละ พู้น อุ้ย ตาออนซอน เดี๋ยวพาไปเบิ่งที่ในกระถาง แต่ตัวนี้สิเป็นอยู่ในกระถางเลยพี่น้อง จะปลูกในกระถาง เพราะว่าทดลองดูว่าสำหรับคนที่พื้นที่น้อย ไม่มีค้าง ไม่มีอะไร ปลูกในกระถางได้ไหม ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ได้ ตอบก็คือได้ แต่อาหารจะน้อยหน่อย ใส่หลุมหนึ่ง เอ้ย ใส่กระถางหนึ่ง 4 เมตรนะคะ 4 เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นนะคะ นี่ มีเชื้อราลง ราสนิมขึ้นพี่น้อง อันนี้อายุประมาณ 50 มื้อแล้วเนาะ ประมาณ 50 วันแล้วใกล้จะได้กินหน่วยแล้วพี่น้อง ปลูกใส่ในกระถางก็ได้เด้อ ปลูกใส่กระถางก็ได้ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ หน่วยก็ประมาณ 20 เซนได้นะคะ 20 เซนติเมตรได้นะ นี่ แต่ว่าหน่วยจะบ่ดกส่ำที่เฮาเอาลงดิน เพราะว่าหยัง บางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารไม่เพียงพอเนาะ นี่กำลังสิออกดอก ตัวนี้ปลูกหลังที่อยู่ดินแน่จักหน่อยนะคะ นี่ สังเกตดูได้เลยนะคะ เหมาะแก่คนที่ขี้เกียจหาค้าง ประหยัดเวลานะคะ ปลูกในพื้นที่น้อยๆ ใส่กระถางหรือว่าใส่กระสอบก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ ถั่วฝักยาวไร้ค้างของเรา สำหรับผู้ใดที่สนใจเม็ดพันธุ์กะติดต่อเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง